คุณรู้ไหมคะว่าทำไมคุณถึงยังโสดอยู่ ทั้งๆที่คุณเองก็อยากจะมีคนรักที่ดี มีคนที่โดนใจมาอยู่ใกล้ๆกับคุณ เพราะว่า คุณปากไม่ตรงกับใจค่ะ เมื่อคุณมีความปรารถนา อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น คุณอยากจะมีแฟน คุณอยากจะมีคนรักที่ดี แต่เวลาเพื่อนถามคุณอยากมีแฟนไหม คุณกลับตอบว่าไม่เอาหรอกอยู่แบบโสดแบบนี้ก็ดี เพียงเพราะว่ากลัวคนอื่นนะคะ จะแซว หรือว่าอาจจะกลัวคนอื่นมองเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอยากมีแฟนนะคะ สำคัญที่สุดนะ การใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ คุณจะต้อง self-talk หรือพูดกับตัวเองและพูดกับคนอื่นในทิศทางเดียวกัน ในแนะนำนะ ถ้าคุณเขินคุณอาย คุณอาจจะอมยิ้ม เราไม่ได้ปฏิเสธนี่ แต่เราก็ไม่ได้พูดออกไป ยังดีกว่าการที่คุณ บอกกับตัวเองว่าฉันอยากมีแฟน ฉันปรารถนาที่จะเจอคนรักที่ดี แต่เวลาใครถามคุณกลับบอกว่าไม่อยากมีไม่มีหรอกแฟนหายาก กลับกลายเป็นว่าคุณได้ส่งสารออกไปให้จักรวาลนะคะว่าคุณไม่ได้อยากมี ทำให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ บอกไปเลยค่ะว่าฉันอยากมีเผลอๆนะ เพื่อนเขาอาจจะมีคนดีๆ มีเพื่อนของเขาเนี่ยที่โสดอยู่แนะนำให้กับคุณก็ได้นะคะ ดังนั้นปรารถนาอะไรพูดออกไปเลยค่ะ และที่สำคัญนะ พูดกับคนอื่นก็ไม่เท่าพูดกับตัวเองค่ะ พูดกับตัวเองบ่อยๆ พูดดีๆกับตัวเอง รู้สึกดีในขณะที่พูดว่าฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันดึงดูดคนรักที่ใช่ ฉันมีแฟนที่ดีอย่างแน่นอน พูดกับตัวเองบ่อยๆค่ะ แล้วรับรองนะ ไม่นานคุณจะดึงดูดคนที่ใช่แบบที่คุณปรารถนามาอย่างแน่นอน ครูไนท์การันตีค่ะ แต่สำคัญนะ คุณจะต้องทำด้วยความเชื่อ ความเชื่อเป็นตัวแปรที่จะบอกว่าคุณจะได้หรือไม่ได้นะคะ ถึงคุณพูดออกไปแต่ใจคุณไม่เชื่อว่าคุณจะคู่ควร คุณไม่ได้ มันก็จะไม่ได้ อันนี้ใช้ได้กับทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่งคั่ง เรื่องของการงาน หรือเรื่องของความสำเร็จอะไรก็ตามนะคะ เทคนิคนี้เรียกว่า self talk ค่ะ หรือการพูดกับตัวเอง หรือถ้าการพูดออกไปพูดกับคนอื่นนะคะ พูดเป่าประกาศออกไปเราเรียกว่า affirmation นะคะ ก็คือการพูดออกไปนั่นเอง เทคนิคเหล่านี้คือเทคนิคหนึ่งในที่ การใช้กฎแรงดึงดูดให้ได้ผล เพราะการพูดเนี่ยเหมือนเราพูดออกไปแล้วมันมีแรงสั่นสะเทือน พลังงานเสียง แล้วยิ่งถ้าคุณรู้สึกดี คุณรู้สึกเชื่อนะ คำพูดพวกนั้นมันจะโคตรทรงพลังเลย เหมือนวาจาสิทธิ์เลยค่ะ คุณพูดอะไรมันก็จะเป็นแบบที่คุณปรารถนา ถ้าคุณเชื่อและพูดซ้ำๆบ่อยๆนะคะ ขอให้ทุกๆคนมีความรักที่ดีและมีความสุขค่ะ และติดตามครูไนซ์ได้ที่ YouTube Channel Facebook TikTok และ Instagram ครูไนซ์ไกด์ความรักค่ะ ขอให้ทุกๆคนมีความรักที่ดีและมีความสุขค่ะ